สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับรายวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าในวันนี้นะคะ ครูนิดจะพาเด็กๆมาเรียนรู้อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนที่มีต่อไทยและคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ เรามาดูอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนที่มีต่อคนไทยและคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กันนะคะ อารยธรรมอินเดียและจีนที่มีอิทธิพลต่อไทยและผู้คนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เราสังเกตได้ง่ายเช่น อารยธรรมด้านศาสนาและความเชื่อ อารยธรรมด้านภาษา อารยธรรมด้านการแต่งกาย และอารยธรรมด้านอาหารค่ะ อิทธิพลของอารยธรรมอินเดีย อารยธรรมอินเดียมีผลต่อลักษณะการดำเนินชีวิตของไทยและผู้คนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายด้าน เช่น หนึ่ง ด้านศาสนา ผู้คนพื้นเมืองในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ได้รับเอาศาสนาพราหมณ์ฮินดู และพระพุทธศาสนา ที่มีผลต่อการสร้างงานศิลปะที่มีหลักฐานปรากฏอยู่มากมาย เช่น ปราสาทนครวัดนครธมในกัมพูชา เจดีย์ชเวดากองในเมียนมา บุโรพุทโธในอินโดนีเซีย สำหรับในดินแดนไทย ได้รับศาสนาพราหมณ์ฮินดู และพระพุทธศาสนามาตั้งแต่สมัยโบราณ เช่น ทวารวดี ในสมัยสุโขทัย รับพระพุทธศาสนาจากนครศรีธรรมราช ทำให้พระพุทธศาสนา เป็นส่วนสำคัญในวิถีชีวิตของคนไทย สอง ด้านการเมืองการปกครอง รับความเชื่อเรื่องสมมุติเทพ และกฎหมายพระมนูธรรมศาสตร์ของอินเดีย มาเป็นแม่แบบของกฎหมายในหลายประเทศ เช่น เมียนมา กัมพูชา ไทย ในอดีต ประเทศไทยมีการปกครองแบบพ่อปกครองลูก การรับศาสนาพราหมณ์ทำให้มีความเชื่อเรื่องกษัตริย์เป็นสมมุติเทพ ตามแนวความเชื่อของอินเดีย ต่อมา ได้นำหลักธรรมในพระพุทธศาสนา มาผสมผสานเพื่อใช้ในการปกครอง พระมหากษัตริย์จึงเป็นธรรมราชาในเวลาต่อมา สาม ด้านอักษรศาสตร์ รับภาษาบาลี สันสกฤต จากอินเดียมาใช้ ทำให้ประเทศต่างๆ ทั้งไทย กัมพูชา อินโดนีเซีย มีภาษาที่มีคำในภาษาบาลีสันสกฤตผสมอยู่มากมาย เช่น ชื่อของคนในประเทศเหล่านี้ รับวรรณคดีอินเดีย เช่น มหากาพย์รามายณะ ซึ่งมีอิทธิพลต่อวรรณคดีของไทย เมียนมา กัมพูชา อินโดนีเซีย รวมถึงวรรณคดีทางพระพุทธศาสนา เช่น ชาดก สี่ ด้านวิถีชีวิต คนไทยและคนที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บางส่วน ได้รับวัฒนธรรมการแต่งกาย และวัฒนธรรมการกินอาหารจากอารยธรรมอินเดีย เช่น รับประทานอาหารที่มีเครื่องเทศเป็นส่วนผสม ใส่เสื้อผ้าแบบชาวอินเดียเป็นต้น ห้า ด้านกฎหมาย ได้รับรากฐานกฎหมายมาจากอินเดีย คือคัมภีร์พระธรรมศาสตร์ ซึ่งกลายเป็นหลักของกฎหมายในประเทศต่างๆ เช่นเมียนมา กัมพูชา และไทย หก ด้านศิลปะวิทยาการ รับรูปแบบสถาปัตยกรรมของพระพุทธศาสนาจากอินเดีย ลังกา เช่น เจดีย์ทรงลังกา พระพุทธรูป ต่อไปเรามาดูอิทธิพลของอารยธรรมจีนกันนะคะ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และดินแดนไทย ได้รับอารยธรรมจีนมานานแล้ว โดยผ่านทางการค้า การเผยแผ่ศาสนา การศึกษา อิทธิพลของอารยธรรมจีนที่มีต่อโลก และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีหลายประการ เช่น ด้านอักษรศาสตร์ วรรณกรรมจีนแพร่หลายในดินแดนนี้ เช่น สามก๊ก ไซอิ๋ว ภาษาจีน มีการใช้ปะปนในภาษาไทย เช่น จิ้มก้อง หรือของถวาย ต้นหน หรือผู้นำร่อง ด้านการค้าและการเดินเรือ ใช้ชาวจีนทำหน้าที่เดินเรือ ใช้แบบแผนการเดินเรือจากจีน จ้างพ่อค้าชาวจีนรับราชการในราชสำนัก ทำหน้าที่ดูแลการค้าขาย ด้านศิลปะวิทยาการ ไทยรับอิทธิพล งานจิตรกรรม และการทำเครื่องปั้นดินเผาจากจีน เวียดนามรับรูปแบบสถาปัตยกรรม ศิลปะจากจีน ส่วนด้านศาสนา พระพุทธศาสนานิกายมหายาน มีการเผยแผ่เข้ามา รวมถึงประเพณีการไหว้เจ้า การกินเจ การไหว้บรรพบุรุษ ด้านวิถีชีวิต การทำอาหาร เช่น การใช้กระทะ การผัดอาหาร การใช้น้ำมัน การใช้ตะเกียบกินอาหาร หรือการดื่มชาค่ะ ในวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับอารยธรรมอินเดียและจีน ที่มีอิทธิพลต่อคนไทย และคนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ก็จะทำให้เรามีความเข้าใจถึงวัฒนธรรม และผู้คนในภูมิภาคนี้ยิ่งขึ้น ในชั่วโมงหน้าจะเป็นการเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น ให้เด็กๆรอติดตามนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ